นี่คือ หก เทคนิคการสร้างแบรนด์บน Instagram ให้ได้ผลสำหรับชาว SME ครับ หนึ่ง. การโพสต์คอนเทนต์อย่างสม่ำเสมอ เพื่อการสร้างปฏิสัมพันธ์กับลูกค้าทำให้เข้าถึงกลุ่มลูกค้าได้อย่างมีประสิทธิภาพและต่อเนื่องครับ สอง. ใช้ประโยชน์จาก ไอ จี Story ด้วยการสร้างคอนเทนต์ลง ไอ จี Story เพื่อเพิ่มการมีส่วนร่วมของลูกค้า แต่ละ Story ควรมีความยาวไม่เกิน สิบ วินาที เพื่อดึงดูดให้ผู้ชมดูจนจบ สาม. Location ต้องชัดเจนทั้งใน ไอ จี Story และโพสต์เพื่อเพิ่มโอกาสในการเข้ามาสำรวจของผู้ใช้งาน สี่. สร้างสรรค์ด้วยแคปชั่นก็เหมือนการเขียนคำโฆษณา ต้องสื่อสารเรื่องราว และสินค้าของคุณให้ชัดเจน เพื่อดึงดูดใจลูกค้า ห้า. ใส่ Hashtag เพื่อบ่งบอกความเป็นแบรนด์ หรือแคมเปญที่เราต้องการสื่อสารครับ ช่วยให้ลูกค้าเห็นเราได้ง่ายขึ้น หก. Save คือรูปแบบใหม่ของ Like เป็นฟีเจอร์ Save เหมือนที่คั่นหนังสือของผู้ใช้งาน ให้สามารถกลับมาดูย้อนหลังได้ โพสต์แบบไหน save เยอะ แสดงว่าผู้ใช้จะกลับมาหาแบรนด์มากขึ้นครับ
SME กล้าให้ Stand by เคียงข้าง SME ธนาคารไทยเครดิตทุกคนคือคนสำคัญ